อย่าไปเชื่อเขา คุณโยม เขาเชื้อเชิญ เขาเชิญชวน เขามาหลอกเรา ทุกวันนี้ปัญหาเยอะ ถูกหลอก หลักความเชื่อมันมีด้วยปัญญามี ให้เราค่อยพิจารณานะ ให้มีการสงสัยสังเกต ตั้งสมมติฐาน พิสูจน์ด้วยการทดลองทำดู มันช่วยได้ หลักของพระพุทธเจ้าก็มีเป็นวิทยาศาสตร์ อย่าไปเชื่อเพราะทำสืบๆกันมา อย่าไปเชื่อเพราะว่าถูกเล่าขาน อย่าไปเชื่อเพียงเพราะเขาทำตัวน่านับถือ เขาพูดเพราะพูดดี หรือเขาอ้างเหตุและผล สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสังเกต เราสงสัยตั้งสมมติฐานดู แล้วก็มาทดลอง มันสนับสนุนไหม เกิดประโยชน์เกิดคุณเกิดโทษไหม ค่อยไปปฏิบัติหรือว่าจะละเว้น หลักความเชื่อนี้ยังใช้ได้ คุณโยม มันเป็นวิทยาศาสตร์ กาลามสูตร เจริญพร